เนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านการเมืองที่สั่งสมมานานสำหรับประเทศศรีลังกาทำให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งท่ามกลางความกดดันอย่างหนักจากประชาชนที่ออกมาประท้วงทำให้นายรานินวิกรามาสิงหะเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของศรีลังกาคนใหม่แทน แต่นับเป็นครั้งที่หกที่เข้ารับตำแหน่งนี้โดยเป็นการกลับเข้ามารับตำแหน่งแทนอดีตนายกรัฐมนตรีมหินทาราชปักษาที่ลาออกไปหลังรัฐบาลจัดการวิกฤตเศรษฐกิจอย่างผิดพลาดตามมาด้วยเหตุความวุ่นวายในศรีลังกาโดยรานินจะทำงานภายใต้การนำของประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษากระทั่งปัจจุบันเหตุการณ์ในประเทศศรีลังกายังคงวิกฤตขาดแคลนทั้งพลังงานเสี่ยงเกิดเหตุการณ์ไฟดับทั่วประเทศโดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าศรีลังกาประกาศผละงานประท้วงโดยไม่มีกำหนดทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดไฟดับทั่วประเทศซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีของศรีลังกา ในขณะท่ามกลางวิกฤตในประเทศศรีลังกากลับได้รับความช่วยเหลือจากรัสเซียได้ทำการส่งมอบน้ำมันมาให้เพื่อบรรเทาวิกฤตขาดแคลนพลังงานในประเทศ ในขณะที่การชุมนุมขับไล่ให้ประธานาธิบดีลาออกอย่างต่อเนื่อง นายกาญจนาวิเจเสเกรา รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของศรีลังกาเปิดเผยว่าศรีลังกาเพิ่งจะรับการส่งมอบน้ำมันจากรัสเซียทำให้ซีลอนปิโตรเลียมคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันเพียงหนึ่งเดียวของประเทศที่ปิดทำการตั้งแต่เดือนมีนาคมสามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งโดยเรือบรรทุกน้ำมันดิบของรัสเซียได้รออยู่นอกชายฝั่งท่าเรือของกรุงโคลัมโบเมืองหลวงของศรีลังกาเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วเนื่องจากวิกฤตขาดแคลนเงินตราต่างประเทศทำให้ศรีลังกาไม่สามารถจัดหาเงินจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทมาจ่ายค่าน้ำมันได้พร้อมเปิดเผยว่าขณะนี้ศรีลังกายังอยู่ระหว่างการเจรจาอย่างเป็นทางการกับรัสเซียเพื่อซื้อน้ำมันดิบถ่านหินและน้ำมันดีเซลโดยตรงจากรัสเซียซึ่งมีราคาถูกกว่าราคาตลาดโลกแม้ว่ารัสเซียจะถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐและประเทศพันธมิตรจากกรณีการรุกรานยูเครนก็ตามล่าสุด เอ เอฟ พี รายงานว่ารัฐบาลศรีลังกาได้สั่งปิดโรงเรียนและหน่วยงานของรัฐที่ไม่จำเป็นทั้งหมดเป็นเวลาสองสัปดาห์ยกเว้นโรงพยาบาลและท่าเรือหลักในกรุงโคลัมโบเท่านั้นมีผลทันทีในวันนี้เพื่อลดการใช้น้ำมันเบนซินและดีเซลที่กำลังขาดแคลนอย่างหนักหลังจากศรีลังกาไม่มีทุนสำรองหรือเงินตราต่างประเทศที่จะนำเข้าสินค้าที่จำเป็นรวมทั้งน้ำมันขณะที่ผู้ขับขี่จำนวนมากยังคงเข้าคิวรอเติมน้ำมันเป็นระยะทางยาวหลายกิโลเมตรทั้งๆที่รัฐมนตรีพลังงานออกมาประกาศแล้วว่าศรีลังกาจะไม่มีน้ำมันชุดใหม่มาเติมเป็นเวลาอย่างน้อยสามวันและวันนี้คณะทำงานของ IMF ได้เดินทางมาถึงกรุงโคลัมโบแล้วเพื่อหารือในเรื่องที่ศรีลังกาจะเข้าโครงการช่วยเหลือโดยจะมีการถ่ายโอนหนี้สินต่างประเทศทั้งหมดจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐของศรีลังกาเข้าสู่ IMF โดยจะมีการประชุมหารือกันเป็นเวลาสิบวันนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีรานินวิกรมสิงเห ของศรีลังกา ก็จะพบกับนางแคร์โอนิล รัฐมนตรีมหาดไทยออสเตรเลียด้วย เพื่อพูดคุยเรื่องที่ออสเตรเลียจะเข้ามาช่วยเหลือและฟื้นฟูเศรษฐกิจศรีลังกาที่วิกฤตหนักในรอบหลายสิบปี คำสั่งชัตดาวน์ประเทศของศรีลังกามีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลออกมาเตือนว่าน้ำมันสำรองในประเทศเหลืออยู่แค่ ห้า วัน ขณะที่ ยู เอ็น ก็เข้ามาแจกคูปองอาหารให้กับกลุ่มสตรีมีครรภ์เพื่อป้องกันเด็กในครรภ์ขาดอาหาร หลังจากรายงานเผยว่าชาวศรีลังกา สี่ ใน ห้า คน เริ่มอดมื้อกินมื้อ ท่ามกลางวิกฤตการณ์อาหารทั้งนี้ศรีลังกาเผชิญกับการชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาล และวิกฤตขาดแคลนพลังงานต่อเนื่องมาเกือบ สาม เดือน